สวัสดีครับ Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ จริงๆผมนะครับไม่อยากจะมาเปิดอะไรพวกนี้ให้คนที่เขาคอยโจมตีผมอ่าหรือคนที่คอยแบบซ้ำเติมผมดูหรอกนะครับเพราะล่าสุดนะครับอ่ากฎของอุตสาหกรรมนะครับโรงงานนะครับผมพนักงานถ่ายรูปติดลายผลิตแบบนี้นะครับล่าสุดโดนไล่ออกไปแล้วนะครับอ่าแต่ที่ผมอยากจะมาทำให้เพื่อนๆได้เห็นแบบนี้นะครับผมใช้ความรู้สึกนะครับผม ในการทำงานความชอบของผมนะครับผม ตื่นมาทำงานตีห้านะครับ อนอน ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับและตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ผมต้องมา เช็ค ตรวจทานเครื่องที่ช่าง service ให้ลูกค้าผมนะครับจริงๆผมไม่ได้อยากจะมาเปิดอะไรพวกนี้หรอกนะครับผมไม่ได้อยากให้คนใจกระจอกที่มันอยากโจมตีผมแล้วมาเอาผมไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเอาตรงๆผมอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วครับตอนนี้นะครับช่างเจตสกีช่างเรือที่ผมเคารพนับถือที่เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ช่างเก่งช่างแข่งเลยนะครับ เป็นสิบคนครับที่ผมสามารถปรึกษาให้ขอความรู้จากเขาได้และเขาดูแลผมอยู่นะครับอ่าต้องบอกแบบนี้นะครับอ่า เขาดูแลผมอยู่คราวนี้อ่าเรื่องความรู้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าเรื่องอะไรเพื่อนๆไม่ต้องกังวลผมถึงบอกไงครับว่าต้องเป็นลูกค้าผมจริงๆเท่านั้นจะรู้ว่าผมดูแลคุณแบบไหนนะครับวันนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าส่งมา service ไม่ได้เสียอะไรนะครับส่งมา service นะครับอย่างเช่นเช็คระยะอ่าถึงเวลาต้องมาเช็คระยะเหมือนรถยนต์นะครับ หนึ่งหมื่น โล ห้าพัน โลต้องเข้าศูนย์อย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกตินะครับอ่าผมไม่อยากจะมาเปิดแต่วันนี้คือลูกค้า อ่าหรืออ่าไม่ใช่ลูกค้าผมดีกว่าไปฟังจากหูนะครับไปฟังจากปากคนอื่นมาแล้วบอก Thai Marine เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับก็อยากจะมาเปิดให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับไม่เสียหายอะไรหรอกอ่าเพราะความจริงนะครับผมดูแลลูกค้าผมแบบนี้จริงๆตอนนี้หนึ่งทุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องบางตัวว่าผมทำอะไรให้ลูกค้านะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องของลูกค้าจากสระบุรีนะครับอ่าลูกค้าสระบุรีก็คือเอามา service ยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับ อ่าตอนแรกผมบอกพี่ไม่ต้องซ่อมส่งมาไม่ต้องทำเองมีปัญหาส่งมาให้ผมเขาบอกเขาเป็นช่างเดี๋ยวเขาให้ลูกน้องเขาทำสั่งอะไรผมไปนะครับและให้ช่างทำสรุปไม่จบนะครับไม่จบก็ส่งกลับมาให้ผมนะครับที่ผมบอกว่าอย่าเร่งอย่าจี้อย่าจิกนะครับเพราะผมจะใช้เวลาในการทำดูรายละเอียดดูจุดอ่อนว่ามันเกิดจากอะไรหาคำตอบนะครับอ่าที่บอกว่าอย่าเร่งอย่าจี้อย่าจิกเนี่ยไม่ได้นานไม่ได้ช้าเลยนะผมความรับผิดชอบสูงมากครับผมจะไม่ดองเลยเคลียร์ได้ผมเคลียร์นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า service ตัวนี้ก็ยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับอ่าเปลี่ยนยางใบพัดปั๊มน้ำเปลี่ยนชุดซ่อมอ่าชุดซ่อมยางใบพัดปั๊มน้ำไปนะครับตอนนี้น้ำออกอ่าทำงานปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับเครื่องสิบห้าแรงม้าสี่จังหวะนะครับ อ่านี่เครื่องของผมเองเอาไว้ศึกษาเอาไว้ดูนะครับ ไม่ได้เป็นอะไร เดี๋ยวจะให้น้องจอยเอาไปอ่ารีวิวครับอ่ะนี่ตัวนี้เตรียมให้น้องจอยไปรีวิว เครื่องตัวนี้นะครับอ่าเครื่อง สิบห้าแรงม้าสี่จังหวะเหมือนกันครับ ลูกค้าจากนครนะครับ ลูกค้าจากนครเนี่ยอ่าเพื่อนๆจำไว้เลยว่ากู้ภัยอะครับใช้กันหลายมือมากอ่าผมพยายามแนะนำวิธีการใช้งานสุดท้ายก็ยางใบพัดปั๊มน้ำขาดเหมือนเดิมไม่มีอาการอะไรเลย ยางใบพัดปั๊มน้ำขาดทั้งนั้นเลยครับผมอ่าตอนนี้ก็เปลี่ยนยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับอ่าชุดนี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับเพราะเสียหายน้อยนะครับ เปลี่ยนยางใบพัดปั๊มน้ำแล้วก็ service ระบบเบื้องต้นนะครับ เช็คเช็คระบบครบให้หมดแล้วนะครับอ่าพร้อมจัดส่งครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ test ทดสอบเดินน้ำและถ่ายคลิปวิดีโออ่า confirm วิดีโอให้ลูกค้าอีกทีนึงแล้วก็ส่งกลับให้นะครับอ่าเครื่องนี้อยู่ในรับประกันหนึ่งปีนะครับผมส่งมาให้ผมอ่าแล้วผมส่งกลับ service เสร็จแล้วผมส่งกลับให้ฟรีด้วยนะหนึ่งปีครับผมอ่าผม service เสร็จแล้วส่งกลับฟรีครับผมโอเค ลูกค้านครนะครับอ่าอ่าท่านนี้เป็นลูกค้ามือใหม่นะครับ เครื่อง สามสิบ แรงม้านะครับ <coughs> สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผม บอกสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดนะครับอ่าแล้วผมก็ให้ส่งกลับมานะครับ ตอนนี้เช็ค service เบื้องต้นครบหมดแล้วครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมสตาร์ททำงานปกติทุกอย่างครับ เช็คให้ครบหมดแล้วครับผมอ่ะส่วนเครื่องตัวนี้ก็เอาไว้ศึกษาครับ นี่ครับ เครื่องพวกนี้ศึกษาหมดครับผมอ่านี่ครับผมอ่าเวลาผมว่างนะครับ เวลาผมว่าง ผมมีความสุข ผมเอามานั่งดูพวกนี้เล่นนะฮะผมนั่งดูพวกนี้เล่นครับอ่าแต่ผมไม่ได้อยากมาเปิดพวกนี้ให้คนอื่นได้มาเห็นหรอกว่าผมทำอะไรนะครับผมเพราะกว่าผมจะสร้างแบรนด์จีนให้คนยอมรับนะครับ ผมทำงานหนักครับ แต่คนใจกระจอกครับ มาฉวยโอกาสอ่าเห็นกระแสเขาดีขายได้ดี เอามาขายตาม แต่คนอื่นจะไม่รู้ว่าที่ Thai Marine ขายดีอ่าขายได้ไม่มีปัญหาเลยเครื่องยนต์นะครับ เพราะผมทำแบบนี้ไงเพื่อน ผมดูแลลูกค้าผมจริงจังไอ้พวกที่ผมบอกผมดูถูกลูกค้า ผมด่าลูกค้าผมว่าลูกค้า คือมันนอกเรื่องมันเลอะเทอะอ่า บอกมือใหม่ผมแนะนำก็ไม่เชื่อ แต่ผมมาอยู่อย่างนี้มาเพื่อน ผมอยู่อย่างนี้มา ผมก็ต้องมีความรู้บ้างหรือเปล่า อ่านะครับ พอคุณไม่โอเคกับผม ผมก็ขี้เกียจคุยละอืมพอผมขี้เกียจคุยก็บอกผมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะอ่าอยากรู้อะไรก็มาถามจากปากผมเองได้ครับอ่าต่อสายตรงถึงผมได้นะอ่าผมชอบคุยตรงๆครับนะฮะเพราะผมอยู่กับความเป็นจริงนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ทำคลิปเพื่ออยากให้ลูกค้า Thai Marine เห็นนะเออไอ้พวกที่แอบส่องผม แล้วเอาผมไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่านะครับผม ไม่พูดนะฮะอย่าอย่านะฮะโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะครับผมผมจริงจัง ผมดูแลลูกค้าที่เป็นลูกค้าผมจริง ๆ ดีแน่นอนครับ เงินของท่านมีค่านะครับ ผมรู้คุณค่าหมดนะครับ ผมดูแลอ่า pre-order นะครับ ผมดูแลเรื่องการจัดส่ง เรื่องการรับประกันเรื่องคุณภาพสินค้า คุณไม่ต้องห่วงครับ ผมจริงจังแน่นอนครับ ถ้าเห็นว่าสไตล์ผมเป็นแบบนี้ดูแลคุณได้ เครื่องมีปัญหาคุณกลัวอะไรนะครับผมเปิดอกเปิดใจมาคุยกับผมแบบตรงๆครับผมอ่าบอกมาเลยพลาดคือพลาดครับ ไม่มีปัญหากับ Thai Marine นะครับ ยิ่งชอบครับผม โอเคนะครับ ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยครับ สวัสดีครับ